สวัสดีค่ะ จากเพจเหรียญโปรยทานบ้านใจรักนะคะ วันนี้เราจะพามาพับเหรียญโปรยทานรูปถุงเงินถุงทองกันค่ะ อุปกรณ์นะคะก็จะมีริบบิ้นนะคะ ขนาด สิบสอง มิลนะคะ ตัดทั้งหมด สี่ เส้นนะคะ ความยาว ห้าสิบ เซนติเมตร เราจะใช้เป็นริบบิ้นกากเพชรนะคะ แต่ใครที่ถนัดเป็นริบบิ้น อ่าเนื้อทรายทั่วไปนะคะ ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันค่ะ แล้วเราก็ใช้ดิ้นเงินนะคะ หรือดิ้นทองก็ได้นะคะ แล้วแต่คนชอบนะคะ แล้วก็จะมีสังวาลรูปดอกไม้นะคะ แล้วก็กรรไกรโค้ง ปืนยิงกาวนะคะ นำริบบิ้นสี่เส้นนะคะ มาพับนะคะ ด้านบนจะสั้นกว่าด้านล่างนะคะ ประมาณ ห้า เซนติเมตรนะคะ แล้วก็พับแบบนี้นะคะ เรามาทำฐานแปดกันนะคะ ฐานแปดนะคะ เราจะเริ่มฐานเหมือนพับลูกส้มนะคะ ทั่วไปเลยค่ะ สอดแบบนี้นะคะ ทั้งสี่เส้นเลย แล้วเราก็จะทำฐานแปดนะคะ ไขว้ไปแบบนี้นะคะ แล้วก็ทับไปเรื่อยๆจนครบสี่เส้นนะคะ แล้วก็นำเส้นสุดท้ายนะคะ สอดเพื่อยึดนะคะ แล้วเราก็จะมาทำลูกส้มกันนะคะ ทับริบบิ้นนะคะ สี่เส้นแบบนี้นะคะ แล้วก็นำเส้นแรกลงนะคะ นำเส้นถัดไปทับนะคะ เส้นแรกลงนะคะ เส้นถัดไปทับนะคะ ทำแบบนี้เรื่อยๆจนครบแปดเส้นนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายจะเหลือสามเส้นแบบนี้นะคะ ให้เราสังเกตนะคะ เราก็จะนำเส้นแรกนะคะ สอดช่องนี้นะคะ ช่องแรกเลย จะมีช่องว่างสามช่องนะคะ แล้วก็เหลือริบบิ้นสามเส้น ให้เราสอดไปตามช่องว่างเลยนะคะ แบบนี้นะคะจะเป็นพื้นฐานเป็นลูกส้มก็ได้นะคะ แต่เราใช้แค่ครึ่งลูกนะคะ แล้วก็ดึงให้กระชับนะคะ ทั้งแปดเส้นเลย พอดึงให้กระชับนะคะ นำเหรียญหนึ่งบาทใส่ หรือเหรียญห้าบาทก็ได้นะคะ ตามใจที่เราอยากใส่เลยนะคะ สามารถได้ใส่ได้ทุกเหรียญเลยนะคะ นำเส้นที่สั้นนะคะ เสียบเข้าไปอย่างนี้นะคะ สับหว่างนะคะ นำเส้นที่สั้นนะคะ เสียบตามฐานแบบนี้นะคะ สอดจนครบสี่เส้นนะคะ แล้วก็จะมาสอดเก็บอีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อจะให้แน่นขึ้นนะคะ พอเราเสียบครบสี่เส้นแล้วนะคะ ให้เราดึงให้กระชับนะคะ นิดนึงนะคะ แบบนี้นะคะ เราจะได้รูปร่างหน้าตาแบบนี้ ให้เราดึงให้กระชับนิดนึงนะคะ แล้วก็นำกรรไกรนะคะ ตัดเส้นที่สั้นออกนะคะ เพื่อจะง่ายในการที่พับขั้นตอนถัดไปนะคะ เราจะใช้กรรไกรโค้งนะคะ จะได้ตัดได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็พับย้อนขึ้นไปแบบนี้นะคะ จากเส้นที่เหลือสี่เส้นนะคะ แล้วก็สอดนะคะ เพื่อจะทำฐานของปากของถุงนะคะ ทำทั้งหมดสี่เส้นเลยค่ะ พับแล้วสอดนะคะ พับจนครบสี่เส้นเลย เราจะได้ฐานทำปากถุงนะคะ พอได้แบบนี้นะคะ ให้เรากดๆหน่อย แล้วเราก็มาเริ่มทำปากถุงกันนะคะ ให้ม้วนไปแบบนี้นะคะ เหมือนรูปเหรียญโปรยทานดอกบุญตาเลยนะคะ ทำจนครบสี่เส้นเลย ขั้นตอนของปากนะคะ เราจะทำเหมือนดอกบุญตาเลยค่ะ พอครบสี่เส้นแล้วนะคะ ให้เรามาสอดเก็บอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็จะได้รูปร่างหน้าตาแบบนี้นะคะ แล้วเราก็สอดเก็บเลยค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้เลยค่ะ ให้นำกรรไกรนะคะ ตัดได้เลยค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้รูปร่างหน้าตาถุงเงินถุงทองแบบนี้นะคะ เราจะนำดิ้นนะคะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ ตัดความยาวนะคะ สิบห้าเซนติเมตรนะคะ เราจะตัดเผื่อนะคะ ใช้ปืนยิงกาวนะคะ ติดแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้ดิ้นที่เราเตรียมพันแบบนี้ แล้วใช้สังวาลติดอีกทีนะคะ เพื่อความสวยงามค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ความยาวมากเกินไปแล้วก็แต่งอีกนิดนะคะ ก็จะได้ถุงเงินถุงทองหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ แบบนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ